สวัสดีค่ะ พบกับยิน Breyton Sure และรายการรถแซ่บเว่อร์ค่ะ วันนี้นะคะยินจะพาทุกท่านมาชมรถยักษ์ใหญ่จากค่าย Mercedes-Benz ที่พละกำลังมหาศาล รถสปอร์ตเนี่ยยังต้องร้องว้าวเลยล่ะค่ะ กับ Mercedes-Benz GLE 500e AMG 4MATIC W166 พร้อมกับระบบ Plug-in Hybrid ให้ความประหยัดไปถึง 30 กิโลเมตรเลยค่ะ รถคันนี้ก็เป็นรถปี 2016 นะคะ จดทะเบียน 2017 ค่ะ เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ 74,000 โลเท่านั้นเอง วันนี้เราปรับราคาลงแล้วเหลือเพียง 1,459,000 บาทเท่านั้น ด้านหน้ากระจังหน้าโครเมียม กล้อง 360 องศารอบคัน ระบบไฟ LED Intelligent Light System ล้อแม็กอลลอย AMG ขนาด 20 นิ้ว มาชมภายในของเขาต่อเลย รถคันนี้นะคะมาพร้อมกับภายในดำเบาะหนังเดินด้ายตะเข็บสีขาว เบาะไฟฟ้า memory ได้ 3 ตำแหน่งเลยพวงมาลัย multifunction มี paddle shift มาให้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 7 speed หน้าจอกลาง 8 นิ้ว touchpad มีมาให้ โหมดการขับขี่ของเขาเนี่ยจะมีด้วยกันถึง 3 โหมดเลยค่ะ ประกอบไปด้วยโหมด Individual นะคะ Sport แล้วก็ Comfort หลังคา Panoramic Sunroof ก็มีมาให้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยค่ะ ภายในของเขาเนี่ยกว้างขวางนั่งสบายเบาะใหญ่ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวคันนี้เนี่ยไม่ควรพลาดเลย แล้วที่สำคัญเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เขาเป็น SUV ขนาดใหญ่ก็จริงค่ะ แต่เราขับไปเนี่ยเขาไม่ได้โคลงเคงเพราะว่าช่วงล่างของเขาเนี่ยมาพร้อมกับโช้คไฟฟ้าทำให้รถเนี่ยแน่นหนึกกับถนนนะคะ ขับได้ smooth มากๆเลย เดี๋ยวเราไปชมท้ายรถกันต่อเลยนะคะ ท้ายรถนะคะเขาก็จะมาพร้อมกับไฟท้าย LED แล้วก็ฝากระโปรงท้ายของเขาเปิดปิดได้แบบไฟฟ้า หรือว่าจะเตะ kick sensor ก็ได้ค่ะ ด้านหลังเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่ากว้างขวางมากๆเลย ใครที่ต้องการรถครอบครัวที่สามารถจุของได้เยอะจุคนได้เยอะด้วย คันนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลย รถคันนี้เป็นรถ plug-in hybrid เขาก็จะสามารถชาร์จได้จากตรงนี้เลย ชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยก็วิ่งได้ประมาณ 30 กิโลเลยค่ะ ประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลย คันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดไฟฟ้า 6 สูบ 3,000 ซีซี ให้กำลังแรงม้ามาที่ 333 แรงม้า ยังไม่พอค่ะ เขาทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะคะทำให้พละกำลังเพิ่มขึ้นเป็น 442 แรงม้าเลย เรียกได้ว่าเร็วแรงมากๆเลยนะคะ รถสปอร์ตบางรุ่นเนี่ยยังเร็วแรงไม่เท่าคันนี้เลยนะคะ เครื่องยนต์เนี่ยเดิมๆจากโรงงานเลยรับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือกอไม้แน่นอนค่ะ และที่สำคัญคันนี้warranty แบตยังเหลือนะคะ แล้วก็มีรับประกันหลังการขายอีกด้วยค่ะ สูงสุดตามเงื่อนไขนะคะ 2 ปีหรือ 20,000 กิโล สนใจเนี่ยติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 082-856-0000 หรือ @ADD9999 ค่ะ แล้วพบกันที่ Breyton Sure นะคะ สวัสดีค่ะ